ตอนที่ 3116 อาจารย์เจี้ยงปู้กู้ ราชครูเทาสั้นไมลิสรู้สึกตกใจอย่างมาก เขาเกือบจะลืมทางออกขณะที่เขาออกไปจากปราสาทตระกูลเฟิง คนคนนั้นจะต้องเป็นเจี้ยงปู้กู้ไม่มีผิดแน่ เขาคือราชครูเจี้ยง แต่ทำไมเขาถึงได้ ราชครูเทาสั้นไมลิสสับสนอย่างมาก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมราชครูเจี้ยงปู้กู้ถึงเรียกตัวเองว่าเป็นคนรับใช้ของหานเซินนั่นเป็นอะไรที่น่าตกใจเกินไป เขาคือเจี้ยงปู้กู้ เขาเป็นหนึ่งในยอดฝีมือไม่กี่คนในอาณาจักรซิน แม้แต่พระราชวังฮู่เหวยเต๋าที่ทรงพลังก็ไม่อาจจะพิชิตได้ พวกเขาทั้งหมดโดนขับไล่ไปโดยเจี้ยงปู้กู้ ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงสัย ราชครูเทาสั้นไมลิสกลับไปที่พระราชวัง และตรงเข้าไปพูดคุยกับราชาจิงเจิ้นในทันที ราชครูเทาสั้นไมลิสพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านราชา ข้านั้นไร้ประโยชน์ ข้าไม่อาจนำตัวองค์รัชทายาทกลับมาได้ โอ้ นี่ลูกชายของข้าหัวแข็งถึงขนาดนั้นเลยหรือ ราชาจิงเจิ้นรู้สึกประหลาดใจ องค์รัชทายาทหัวแข็งมากๆ ราชครูเทาสั้นไมลิสตอบ หานเซินไม่ได้พูดอะไร แต่องค์รัชทายาทกลับยืนกรานที่จะอยู่ในปราสาทตระกูลเฟิงต่อ ราชาจิงเจิ้นพยักหน้า เขามองไปที่ราชครูเทาสั้นไมลิสและสังเกตเห็นถึงสิ่งที่ผิดปกติ ราชครูใบหน้าของเจ้าดูไม่ค่อยดี มีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า ท่านราชา ข้าได้ใช้โลกหมากรุกของข้าเพื่อจัดการกับหานเซินแต่ข้ากลับเป็นคนที่ถูกทำร้ายซะเอง ราชครูเทาสั้นไมลิสพูดด้วยใบหน้าที่ขื่นขม ข้าเชื่อว่าเขาต้องมีโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่พิเศษมากๆ มันอาจจะเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชันที่มีพลังแห่งจิตใจ ในมุมมองของราชครูเทาสั้นไมลิส การที่หานเซินมีพลังแห่งจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะชิงการควบคุมของโลกหมากรุกไปจากเขาได้นั้นหมายความว่าหานเซินต้องมีโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่ทรงพลังยิ่งกว่าเขา มันไม่มีคำอธิบายอื่น โลหิตชีพจรสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชัน ราชาจิงเจิ้นขมวดคิ้ว ในทั้งจักรวาลนี้มันมีวิหารพระเจ้าขั้นแอนนิฮิเลชันเพียงแค่ 12 วิหารเท่านั้น ที่ถูกค้นพบ อาณาจักรซินครอบครองถึง 4 วิหารด้วยกัน นั่นเป็นเหตุผลที่อาณาจักรซินรุ่งเรืองจนถึงทุกวันนี้ อาณาจักรอื่นนั้นมักจะมีวิหารพระเจ้าขั้น Annihilation แค่1ถึง2วิหาร และอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดก็มีวิหารพระเจ้าขั้น Annihilation แค่ 3 วิหารเท่านั้น ในบรรดาวิหารพระเจ้าขั้น Annihilation ทั้ง 4 ของอาณาจักรซิน 2 วิหารถูกควบคุมโดยราชวงศ์ ขณะที่อีก 2 วิหารอยู่ภายในการควบคุมของขุนนางที่ไม่ได้มาจากอาณาจักรซิน หลังจากที่ดินแดนของพวกเขาถูกทำลาย พวกเขาก็ได้มาเข้าร่วมกับอาณาจักรซิน และกลายเป็นเสาหลักของอาณาจักร ในความเป็นจริงแล้วจากที่อาณาจักรซินก่อตั้งระบบกฎหมายขึ้นมา มันมีฝ่ายอำนาจมากมายที่มาเข้าร่วมกับอาณาจักรซิน แน่นอนว่านั่นช่วยทำให้อาณาจักรซินแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก และนั่นเป็นอีกเหตุผลที่คนของอาณาจักรซินต่างก็เคารพในกฎหมายของพวกเขา นอกจากวิหารพระเจ้าขั้น Annihilation ทั้ง 12 แล้ว มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีที่จะได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้น Annihilation อยู่เลย ถ้าคนคนหนึ่งโชคดีพอที่จะไปพบกับชีพจรเทพเจ้าลึกลับที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดเข้า มีโอกาสที่พวกเขาจะได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้น Annihilation แต่โลหิตชีพจรเทพสปิริตที่ได้รับด้วยวิธีแบบนั้นจะถูกคำนึงว่าเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตธรรมชาติ เนื่องจากมันไม่ได้มาจากวิหารพระเจ้า มันจึงไม่มีพลังเสริมจากเทพสปิริต ด้วยเหตุนั้นโลหิตชีพจรเทพสปิริตตามธรรมชาติ จึงมักจะด้อยกว่าโลหิตชีพจรเทพสปิริตทั่วๆไป แต่ไม่ว่ามันจะด้อยกว่ายังไง โลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้น Annihilation ก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ดี ราชาจิงเจิ้นขมวดคิ้วและพูด ไม่เพียงแค่หานเซินใกล้ชิดกับลูกชายของข้า เขายังมีโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้น Annihilation อีก อย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าเขามีแผนการร้ายบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า สีหน้าของราชครูเทาสั้นไมลิสดูแปลกๆขณะที่พูด ท่านราชา ข้าไม่รู้ว่าหานเซินคนนี้มีแผนการร้ายซ่อนอยู่หรือไม่ แต่ข้าเห็นราชครูเจียงปู้กู้อยู่ข้างกายของเขา ฮะ อะไรนะ เจ้าพูดถึงอาจารย์อย่างนั้นเหรอ ราชาจิงเจิ้นลุกขึ้นด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง สำหรับราชาจิงเจิ้น เจียงปู้กู้ไม่ใช่แค่ราชครู เหมือนอย่างความสัมพันธ์ระหว่างราชครูทอสันไมลิสและซินไป เจียงปู้กู้เฝ้าดูราชาจิงเจิ้นเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นแค่ความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์และขุนนาง แต่เป็นความสัมพันธ์เหมือนกับพ่อและลูก ลึกๆในหัวใจของราชาจิงเจิ้น เจียงปู้กู้คือบุคคลพิเศษที่เขาพึ่งพา มันไม่ใช่บางสิ่งที่คนอื่นจะเข้าใจ เจียงปู้กู้นั้นแตกต่างจากราชครูเทาสั้นไมลิส เขาไม่ใช่คนที่เข้มงวด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สั่งสอนให้ราชาจิงเจิ้นกลายเป็นราชาที่ดี 10 ปีก่อนราชาจิงเจิ้นต้องการจะขับไล่พระราชวังฮู่เว่ยเต๋าออกไปจากอาณาจักรซิน เขาบังคับให้เจียงปู้กู้ต่อสู้กับพระราชวังฮู่เว่ยเต๋าที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเจียงปู้กู้ เจียงปู้กู้ทำตามคำสั่งและขับไล่พระราชวังฮู่เว่ยเต๋าออกไปจากอาณาจักรซินได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นเจียงปู้กู้ก็ทิ้งจดหมายและลาออกจากตำแหน่ง เขาสาบานว่าจะไม่ต่อสู้อีก ราชาจิงเจิ้นไม่ได้เสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง พระราชวังวู่เหวยเต๋านั้นส่งผลกระทบต่อประชาชนมากมาย ถ้าพวกเขาไม่ถูกขับไล่ออกไป รัฐบาลก็จะควบคุมผู้คนไม่ได้ นอกจากนั้นเจียงปู้กู้เป็นเพียงแค่คนเดียวที่ทำเรื่องนั้นได้ ถึงราชาจิงเจิ้นจะไม่เสียใจกับมัน แต่เขาก็รู้สึกผิดต่อเจียงปู้กู้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาได้ส่งคนออกไปตามหาเจียงปู้กู้ แต่คนที่เขาส่งออกไปนั้นจะกลับมามือเปล่าเสมอ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ยินเกี่ยวกับเจียงปู้กู้ ราชาจิงเจิ้นถามด้วยเสียงสั่นๆ ท่านอาจารย์ เขาสบายดีไหม ราชครูเทาสั้นไมลิสมีสีหน้าแปลกๆ เขาเปิดปากออก แต่เขาไม่แน่ใจว่าควรจะพูดอะไรออกมา มันมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเขาอย่างนั้นเหรอ ร่างกายของราชาจิงเจิ้นสั่นรัว เขาเข้าใจเจียงปู้กู้อาจารย์ของเขาเป็นอย่างดี เจียงปู้กู้เป็นคนที่เมื่อพูดอะไรออกไป เขาก็จะไม่ผิดคำพูดของตัวเอง ถ้าเจียงปู้กู้บอกว่าไม่ต่อสู้เป็นเวลา10 ปี ถึงแม้เขาจะต้องตาย เขาก็จะไม่ต่อสู้ ราชาจิงเจิ้นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาตลอด เขาเป็นคนที่ส่งเจียงปู้กู้ออกไปต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างพระราชวังฮู่เหวยเต๋าทำให้เจียงปู้กู้สูญเสียการคุ้มครองจากอาณาจักรซินพร้อมกับสูญเสียความสามารถที่จะปกป้องตัวเอง เขากังวลว่าเจียงปู้กู้จะต้องตายเพราะเขา ไม่ ไม่ ไม่เลย ท่านราชาเข้าใจผิดแล้ว ราชครูเจียงปู้กู้สบายดี เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร เพียงแต่ว่า ราชครูเทาซันเมลิสลังเล เขาไม่สามารถพูดมันออกมาได้ ราชครูเทาซันเมลิสหยุดลังเลและบอกข้ามาตามตรง ตอนนี้เมื่อราชาจิงเจิ้นรู้ว่าเจียงปู้กู้มีชีวิตอยู่ เขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา แต่เขาอยากรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของอาจารย์ของเขา ราชครูเทาซันเมลิสกัดฟันและพูด ราชครูเจียงปู้กู้บอกว่าหานเซินนั้นเป็นเจ้านายของเขา ฮะ อะไรนะ ในตอนแรกราชาจิงเจิ้นรู้สึกตกใจ แต่หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนเป็นความโกรธ เขากัดฟันอย่างรุนแรง หานเซินไอ้เวรนั่น นี่เขากล้าดียังไง มายามเกียรติของอาจารย์ของข้า ข้าจะฆ่าทุกคนที่เขารู้จัก ท่านราชาได้โปรดอย่าพิโรธ ราชครูเทาสั้นเมลิสรีบพูด ท่านราชาน่าจะรู้ว่าราชครูเจียงปู้กู้เป็นคนยังไง ถ้าเขาไม่ยินยอม แม้แต่เทพสปิริตก็ทำให้เขาก้มหัวไม่ได้ ข้าไม่คิดว่าราชครูเจียงปู้กู้ถูกบังคับ เขาให้เกียรติหานเซินและหานเซินเองก็ให้เกียรติเขาเช่นกัน ข้าคิดว่ามันต้องมีเหตุผลอื่น ราชาจิงเจิ้นไม่ใช่ทรราช หลังจากที่คิดเกี่ยวกับมันดูดีๆแล้ว ความโกรธของเขาก็ค่อยๆจางหายไป ในตอนที่ข้าได้เห็นราชครูเจียงปู้กู้ เขาดูใกล้ชิดกับหานเซิน ราชครูเทาสั้นไมลิสพูด ข้าคิดว่าเขาจะปกป้องหานเซินถ้าท่านราชาจะฆ่าหานเซินท่านราชาอาจจะทำลายแผนการของราชครูเจียง ราชาจิงเจิ้นพยักหน้า ในเมื่อท่านอาจารย์ใกล้ชิดกับหานเซินถ้าเขามีแผนการร้ายอะไร ท่านอาจารย์ก็คงจะหยุดเขาเอาไว้ ในเมื่อท่านอาจารย์ให้เกียรติเขา และไม่ได้หยุดลูกชายของข้าจากการเข้าไปสนิทสนมกับเขา หานเซินคนนั้นก็คงจะไม่ใช่คนที่ไม่ดีอะไร หลังจากหยุดไปชั่วครู่ ราชครูจิงเจิ้นก็แสดงรอยยิ้มแห้งๆออกมา แต่ปัญหาที่หานเซินก่อทำให้สถานการณ์ตอนนี้เป็นอะไรที่ยากจะแก้ไข เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในตอนที่ 3117 นะครับผมก็ไปฟังกันต่อเลยดีกว่า ไป ตอนที่ 3117 โลหิตชีพจรเทพสปิริตระดับสูง ทั่วทั้งอาณาจักรซินต้องการให้หานเซินถูกประหาร แต่ใครจะรู้ว่าหานเซินนั้นกลับไม่ถูกจับตัว เขายังคงซ่อนตัวอยู่ภายในปราสาทตระกูลเฟิงที่ถูกล้อมรอบไปด้วยทหารองครักษ์ ถึงแม้ราชาจิงเจิ้นจะมอบบำเหน็จบำนาญให้กับตระกูลสตรีน แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่หานเซินเป็นคนที่ฆ่าสตรีนซิน เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีนั้นบอกแค่ว่าพวกเขากำลังทำการสืบอยู่เท่านั้น เมื่อเห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะจบลงเพียงแค่นั้น เหล่าข้าราชการที่ภาคภูมิในกฎหมายก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ พวกเขาต่างก็พากันเขียนจดหมายเพื่อขอให้ราชาจิงเจิ้นตัดสินคดีให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นกฎหมายของอาณาจักรซินก็คงจะไม่เป็นที่เคารพอีกต่อไป และอาณาจักรก็จะตกสู่ความโกลาหล มันมีแม้กระทั่งข้าราชการที่มานั่งคุกเข่าอยู่ด้านนอกพระราชวัง พวกเขาพากันตะโกนขอให้ราชาจิงเจิ้นทำตามกฎหมายและจับตัวอาชญากรมาลงโทษ มันเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ฆ่าหานเซินทั้งอาณาจักรก็คงจะล่มสลาย จดหมายของเหล่าข้าราชการเป็นเหมือนกับหิมะที่ทับถมกันบนโต๊ะของราชาจิงเจิ้น โดยปกติแล้วเขาจะไม่ได้รับจดหมายมากมายขนาดนี้ แต่ทว่าภายในพระราชวังนั้นไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนัก มันมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีออกมาให้คำตอบว่าหลังจากที่ได้ทำการสืบสวน พวกเขาพบว่าฆาตกรที่ฆ่าสตรีนซีนคือคนอื่น และหานเซินก็ถูกใส่ร้าย แต่ทุกคนรู้ว่าคดีนี้ไม่ได้ถูกสืบสวนเลยแม้แต่นิดเดียว หานเซินยังคงไม่ถูกไต่สวน และซ่อนตัวอยู่ในปราสาทของตระกูลเฟิง คดีนี้จบลงแบบนั้นได้ยังไงกัน ภายในชั่วข้ามคืน หานเซินก็กลายเป็นตัวร้ายที่ใหญ่หลวงที่สุดของอาณาจักร และองค์รัชทายาทซินไปก็กลายเป็นองค์รัชทายาทที่โง่เขลาและน่าหัวเราะที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่ปลุกระดมเรื่องทั้งหมดนี้ ขุนนางมากมายพากันมารวมตัวกันที่ปราสาทของตระกูลเฟิงเพื่อประท้วงในอาณาจักรซิน เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสถานการณ์ก็เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ราชาจิงเจิ้นก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับการประท้วงของเหล่าขุนนางดี กฎหมายของอาณาจักรซินนั้นเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับอาณาจักรอื่นๆ พวกมันเป็นสิ่งที่ทำให้อาณาจักรซินที่กำลังจะล่มสลายกลับกลายมาเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองอีกครั้ง แต่พวกมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความรุ่งเรืองของอาณาจักรซินไปถึงระดับที่สูงยิ่งกว่าไม่ได้ ขุนนางของอาณาจักรซินนั้นมีอิทธิพลมากเกินไป แม้แต่ราชาจิงเจิ้นก็ไม่อาจจะทำอะไรตามใจที่เขาต้องการได้ สิ่งที่เขาทำได้นั้นถูกจำกัดอย่างมาก ราชวงศ์นั้นมีวิหารพระเจ้าขั้น Annihilation อยู่2วิหาร แต่ฝั่งขุนนางเองก็มีอยู่2วิหารเช่นกัน ราชวงศ์นั้นมียอดฝีมือ แต่ขุนนางนั้นมีเยอะยิ่งกว่า มันมีหลายครั้งที่ราชาจิงเจิ้นจำเป็นต้องยอมต่อขุนนาง ซึ่งทำให้อาณาจักรซินนั้นมีสมดุล แต่ครั้งนี้ราชาจิงเจิ้นไม่ยอมต่อขุนนาง ไม่สำคัญว่าเราข้าราชการจะส่งจดหมายหรือมาร้องตะโกนหน้าพระราชวังสักแค่ไหน ราชาจิงเจิ้นก็จะไม่สนใจ เขาบอกว่าคดีนั้นจบลงเพียงแค่นี้ แต่เหล่าขุนนางยังไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงคัดค้านการตัดสินใจของราชาจิงเจิ้น หานเซินไม่ได้สนใจเรื่องที่เกิดขึ้น เขาซ่อนตัวอยู่ภายในปราสาทของตระกูลเฟิงและกินดื่มอย่างสบายใจ หานเซินในตอนที่ข้ากลับไปที่วัง ท่านพ่อจะฆ่าข้าไหมเนี่ย ซินไปถามด้วยความกลัว เขาคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปสำหรับเขา เจ้าไม่ต้องกังวล หานเซินพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อพระราชาไม่มาจับตัวเจ้าและข้า มันก็หมายความว่าเขาอนุญาตให้เจ้าอยู่ที่นี่ต่อ เมื่อได้ยินแบบนั้นซินไปก็รู้สึกดีขึ้นมา แต่เขายังคงเป็นกังวลขุนนางของอาณาจักรซินนั้นทรงพลังที่สุดในบรรดาอาณาจักรทั้งเจ็ดพวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับราชวงศ์ซินไปรู้ถึงเรื่องนั้น ด้านนอกยังคงมีขุนนางมากมายล้อมรอบปราสาทตระกูลเฟิง นั่นทำให้เขาเป็นกังวลอย่างมาก หานเซินได้รับรู้ว่าขุนนางของอาณาจักรซินนั้นมีอิทธิพลมากถึงขนาดนี้ แม้แต่ราชวงศ์ก็ควบคุมพวกเขาไม่ได้ ครั้งนี้เขาได้ฆ่าสตรีนซีน ซึ่งเขาก็ถือต้นเหตุของความขัดแย้งระหว่างขุนนางและราชวงศ์จากผลลัพธ์ที่ออกมา มันเห็นได้ชัดว่าราชวงศ์นั้นไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ เมื่อเห็นเจียงปู้กู้กำลังจดจ่ออยู่กับการทำงาน หานเซินก็รู้สึกอยากจะต่อสู้กับเขาอย่างมาก หานเซินอยากจะรู้ว่ายอดฝีมือที่เก่งกาจที่สุดของโลกนี้นั้นแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ แต่น่าเสียดายที่เจียงปู้กู้บอกว่าเขาจะไม่ต่อสู้อีก เขาจะไม่ตอบโต้ถึงแม้เขาจะต้องตาย หานเซินไปบังคับอีกฝ่ายไม่ได้ หานเซินคิดว่าเหล่าขุนนางจะสร้างความรำคาญไปอีกสักพัก แต่หลังจากผ่านไป2-3 วัน เหล่าขุนนางที่ล้อมรอบปราสาทตระกูลเฟิงก็จะหายไป นี่พวกเขาไร้ความอดทนถึงขนาดนั้นเลยเหรอ หานเซินคิดว่าการหายตัวไปของเหล่าขุนนางนั้นเป็นอะไรที่แปลกในช่วงเวลาที่เขาอาศัยอยู่ในอาณาจักรซิน เขารู้ว่าเหล่าขุนนางไม่ควรจะยอมถอนตัวไปง่ายๆแบบนั้น เฟิงเฟยเฟยให้คนของเธอออกไปสืบข่าวและพบว่าระบบโกคริสตัลมีแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏขึ้นมา มันปกคลุมทั้งระบบจักรวาลและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นดวงอาทิตย์สีรุ้ง ทุกคนรู้ว่านี่เป็นปรากฏการณ์ประหลาดของชีพจรพระเจ้าขั้นสุดยอด ด้วยเหตุนั้นเหล่าขุนนางจึงไม่มีเวลามายุ่งอยู่กับหานเซินพวกเขาต่างพากันมุ่งหน้าไปที่ระบบโกลคริสตัลเพื่อขุดหาไข่ยีน ยิ่งไปกว่านั้นอาจารย์ของบอนกาย มิสเตอร์เว่ยที่เป็นมิสเตอร์อันดับหนึ่งของอาณาจักรซินได้คำนวณว่าชีพจรพระเจ้าที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดนี้ได้ก่อตัวเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตระดับสูงเรียบร้อยแล้ว นี่ทำให้เหล่าขุนนางต่างรีบพากันมุ่งหน้าไปที่นั่น ถ้ามันเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชันและพวกเขาได้มันมาอิทธิพลของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้โลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชันมันก็ยังคงมีไข่ยีนอีกมากมาย ไม่คิดว่าจะมีชีพจรพระเจ้าที่ใหญ่โตขนาดนั้นมาก่อน เราควรจะไปดูมัน หานเซินรู้ว่าเหล่าขุนนางจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ และเขาก็ไม่อยากจะซ่อนตัวอยู่ในปราสาทตระกูลเฟิงไปตลอด หลังจากที่เขาได้เห็นพลังของราชครูเทาสั้นไมลิส เขาก็คิดว่าการได้โลหิตชีพจรเทพสปิริตหรือไข่ยีนที่ทรงพลังมานั้นถือเป็นเรื่องดี พวกมันจะช่วยให้เขาบรรลุสิ่งที่ต้องการ เพราะยังไงซะการที่จะฝ่ากฎของโลกก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาสูญเสียพลังมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาคงจะทำแบบนั้นเป็นเวลานานไม่ได้ ในเมื่อเหล่าขุนนางได้ถอนตัวออกไปแล้ว หานเซินจึงส่งซินไปกลับไป เขาไม่ต้องการให้ซินไปติดตามเขาไปไหนมาไหนด้วย เพราะถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น มันจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะกลับมาที่เมืองกำแพงหยกในอนาคต มิสเตอร์หยางและเจียงซือกับลูกของเธอจำเป็นต้องดูแลร้านขายของออนไลน์ทำให้พวกเขาไปกับหานเซินไม่ได้ เจียงปู้กู้เองก็เช่นกัน เขาต่อสู้ไม่ได้ หานเซินนั้นพร้อมจะไปคนเดียว แต่หลีปิงหยูยืนกรานจะไปกับเขาด้วย หานเซินก็ปฏิเสธไม่ได้ หานเซินไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับจักรวาลนี้มากนัก การมีคนที่รอบรู้ไปด้วยถือเป็นอะไรที่มีประโยชน์ พวกเขาใช้เครื่อง teleport เพื่อไปที่ชายแดนของระบบโกลเด้นคริสตัลที่นั่นพวกเขาได้เห็นดวงอาทิตย์สีรุ้งขนาดยักษ์บนท้องฟ้า ถึงแม้มันจะอยู่ห่างไกลออกไป แต่พวกเขาก็ยังคงเห็นมันได้อย่างชัดเจน หานเซินรู้ว่านั่นไม่ใช่ดวงอาทิตย์จริงๆ มันเป็นระบบจักรวาลขนาดใหญ่ ซึ่งแสงที่ส่องออกมานั้นสว่างเกินไปทำให้มันดูเหมือนกับดวงอาทิตย์